สวัสดีครับพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่านเข้าสู่ช่องเกษตรลองทำนะครับผม วันนี้ก็จะมาอัปเดตให้พี่น้องดูนะครับผม หลังจากที่ใช้โดสไป 5 วันนะครับ พี่น้องครับยังไม่ครบ 7 วันนะ 5 วันนะครับ ความเปลี่ยนแปลงนะครับ น้ำยางจะออกมากน้อยแค่ไหนนะครับผม แต่ที่แน่ๆตอนนี้ก็เปลือกนิ่มนะครับ เปลือกยางนิ่ม <coughs> กรีดง่ายนะครับผม แต่เรื่องน้ำยางนั้นต้องมาดูกันนะครับผมว่าจะออกมากน้อยแค่ไหนนะครับ ผมจะได้เพิ่มกว่าเดิมหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะครับพี่น้อง ก็นิ่มกว่าเดิมนะครับ พี่น้องครับ เปลือกยางกรีดง่ายนะครับ เดี๋ยวมาดูอีกต้นนะครับผม ก็ฉีดพ่นมาได้ 5 วันนะครับ พี่น้องครับ ฉีดพ่นมาได้ 5 วัน ก็คือเราหลังจากที่พ่นเสร็จแล้วก็เราก็กรีดมาได้ปกตินะครับ พี่น้องครับไม่ต้องหยุดไม่ต้องพักนะครับผม ครับ น้ำยางจะมีความข้นนะครับ พี่น้องครับ โดสนี่เป็นสารที่สกัดมาจากธรรมชาตินะครับ ผมพี่น้องครับจากพืช 32 ชนิดนะครับ พี่น้อง เป็นอาหารเสริมนะครับ พี่น้องครับเป็นอาหารเสริม อาหารเสริมของพืชนะครับ อาหารเสริมให้กับต้นยางเราแล้วก็พืชอีก หลายชนิดนะครับพี่น้อง คือสามารถใช้ได้กับพืชแทบทุกชนิดนะครับพี่น้องครับ ครับ จากที่เห็นนี่ก็คือน้ำยางจะข้นมากๆนะครับพี่น้องครับ โดสนะครับพี่น้องครับเป็นสารที่สกัดจากพืชนะครับผมพี่น้องครับคือไม่เป็นอันตรายต่อพืชนะครับไม่เป็นอันตรายต่อต้นยางเรานะครับแล้วก็ตัวเราแล้วก็สัตว์เลี้ยงของเรานะครับคือมันจะไม่มีสารตกค้างนะครับพี่น้องครับ ก็คือตอนนี้ก็อยู่ในช่วงทดลองนะครับอยู่ในช่วงติดตามผลนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวต้องมารอดูนะครับผมพี่น้องครับ ในช่วงที่ ยางหยุดไหลนะครับว่าจะได้น้อยได้มากแค่ไหนนะครับผม อีกสักครู่หนึ่งนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวก็ติดตามดูกันนะครับผม มาดูกันนะครับพี่น้องครับ นี่ครับ เป็น ยางต้นเดียวกับคลิปที่แล้วนะครับผมพี่น้องครับ คลิปที่แล้วที่ รีวิวให้ดูนะครับพี่น้องครับ ว่ากรีดได้2มีดพ่นได้2วันนะครับแล้วก็กรีดให้พี่น้องดูนะครับ ความแตกต่างนะครับดูความแตกต่าง อันนี้คือได้ ผ่านมา5วันแล้วนะครับผ่านมา5วันแล้วก็ ความแตกต่างที่เห็นก็ รู้สึกว่าจะ ออกกว่าเดิมอยู่นะครับพี่น้องครับ ก็ประมาณนี้นะครับ พี่น้องครับ คือเขาจะค่อยๆออกนะครับ พี่น้องจะไม่ออกหวือหวาเหมือนยาเร่งนะครับ เพราะว่านี่ไม่ใช่ยาเร่งนะครับ พี่น้องครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ แต่ก็รู้สึกว่าออกเยอะกว่าเดิมนะพี่น้องนะ ออกเยอะกว่าคลิปที่แล้วอยู่นะครับ ยังไงก็ลองไปดูคลิปที่แล้วนะครับ พี่น้องครับว่าคลิปที่แล้วมันออกแค่ไหนนะครับ แล้วก็มาดูคลิปนี้ว่าคลิปนี้มาเปรียบเทียบกันดูนะครับ พี่น้องว่ามันออกเยอะออกน้อยแค่ไหนนะครับ แต่ในส่วนตัวผมผมว่ามันออกเยอะกว่าคลิปกว่าครั้งที่แล้วนะครับ ผมพี่น้อง นี่ก็คือพ่นมาได้5วันนะครับ พี่น้องครับ ก็จะออกมาประมาณนี้นะครับผม คือจะค่อยๆปรับสภาพไปเรื่อยๆนะครับ พี่น้องครับยางจะค่อยๆออกนะครับ ผมออกเรื่อยๆนะครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้นะครับ พี่น้องครับ น้ำยางที่เห็นก็รู้สึกว่าจะออกเยอะกว่าเดิมนะครับ พี่น้องครับ แล้วก็เปลือกยางก็นิ่มนะครับ ผมกรีดง่ายนะครับ ผมสำหรับผลิตภัณฑ์โดสนะครับ ที่พ่นให้พี่น้องดูนะครับ แล้วก็มารีวิวกรีดให้พี่น้องดูนะครับ ผม ก็เดี๋ยวครบ7วันจะกรีดให้พี่น้องดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ผมสำหรับวันนี้ก็คงต้องจบไปเพียงเท่านี้นะครับ พี่น้องครับยังไงก็อย่าลืมนะครับ พี่น้องครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งนะครับ เพื่อพี่น้องจะได้ไม่พลาดนะครับคลิปต่อๆไปนะครับ ผมจะรีวิวอัปเดตให้พี่น้องดูเรื่อยๆนะครับ ผมสำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ พี่น้องครับ สวัสดีครับ